สวัสดีครับ ครับผมก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมหุย168 Evolution นะครับผมเป็นผู้บริหารศูนย์ Cat Coating สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมวันนี้นะฮะผมมี อีกหนึ่ง การรีวิวในส่วนของรถยนต์ used car นะครับ ของเต็นท์รถยนต์ป๊อปออโต้คาร์นะครับผมวันนี้นะฮะคุณป๊อปนะครับก็ได้มอบหมายในส่วนของ ให้ผมเป็นผู้ช่วยในส่วนของการรีวิวรถคันนี้นะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับได้มั่นใจนะครับในส่วนของการเลือกซื้อรถนะครับของ ทางศูนย์รถยนต์ป๊อปออโต้คาร์นะครับผมวันนี้ก็จะมาให้รีวิวในส่วนของ รถ Toyota Vellfire ปี 2015 คันนี้กันนะครับผมจะรีวิวกันแค่ในส่วนของ ด้านใต้ท้องรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการการันตีนะครับในส่วนของ ด้านใต้ท้องรถยนต์คันนี้นะฮะวันนี้นะครับติดตามชมในส่วนของการรีวิววันนี้นะฮะก็มีเกร็ดความรู้นะครับในส่วนของการแนะนำส่วนตัวสำหรับผมนะฮะก็จะแนะนำในส่วนของ ด้านใต้ท้องรถยนต์นะครับที่ มีสภาพ เดิมๆก็เริ่มตั้งแต่ทางด้านท้ายเลยนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของแอ่ง ล้อไหลนะครับที่อยู่ด้านในนะครับสภาพเดิมๆนะครับของมันนะฮะก็จะเห็นเป็นรูปร่างสีสันนะครับก็จะเป็นสีเดิมๆนะครับ สภาพด้านใต้ท้องที่ยังไม่มีสนิมกัดกินในส่วนของ body เลยนะครับคันนี้ถือว่า ค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้าน ช่วงล่างนะครับก็จะเห็นในส่วนของ เดิมๆที่เราเคยเห็นเลยนะครับก็คือสีแต้มนะครับพวกหัวน็อตนะครับ สภาพต่างๆนะครับก็ยังคงเห็นนะครับผม มีสภาพเดิมๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างก็ไม่เห็นสนิมกัดกินรุนแรงอะไรนะครับผมมีแค่ในส่วนของสนิมปะปลายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ จะมีการดูแลในส่วนของช่วงล่างคันนี้ไปด้วยนะครับผมก็จะทำการ coating ในส่วนของช่วงล่างนะครับ เป็นการ coating ในส่วนของน้ำยาสูตรใสนะครับแล้วก็สูตรดำเงานะครับเพื่อเก็บรายละเอียดช่วงล่างนะครับให้กลับมาดูสวยนะครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้นะฮะการดูแลรถของทางเรานะฮะก็ จะทำการดูแลนะครับในส่วนของความสะอาดทางด้านใต้ท้องรถยนต์นะครับรวมไปถึงการพ่น coating เพื่อ ป้องกันสนิมนะครับให้กับลูกค้าแต่เราก็จะใช้ในส่วนของน้ำยาที่มีประสิทธิภาพนะครับผม coating ช่วงล่างนะครับแล้วทำให้ช่วงล่างนะครับกลับมาดูสวยนะครับแล้วก็ เงานะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางผมและก็คุณป๊อปนะครับได้ร่วมกันนะครับในส่วนของการช่วยกันดูแลในส่วนของรถยนต์มือสอง used car กันนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาติดตามนะครับในส่วนของ ผลงานกันแต่วันนี้นะครับในส่วนของ ศูนย์พ่นกันสนิมแคทโคตติ้งนะครับสาขากาญจนาภิเษกนะครับโดยผมฮุยนะครับเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็จะเป็นผู้ดูแลรถคันนี้นะครับด้วยตัวผมเองขอการันตีรถคันนี้นะครับผมว่าสวยนะครับผมใต้ท้องเนี่ยสวยมากนะครับผมแล้วก็ปลอดสนิมนะครับ 100% นะครับผม ส่วนคันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจในส่วนของรถคันนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับผมรถ Toyota Vellfire ปี 2015 คันนี้นะครับ ก็ยังได้ในส่วนของของแต่งนะครับช่วงล่างคันนี้ได้มีการอัปเกรดนะครับ เป็นโชคแก๊สนะครับผม ก็ มาลองชมนะครับในส่วนของสินค้ารถยนต์มือสองของทางศูนย์รถยนต์ป๊อปออโต้คาร์กันได้เลยนะครับที่นี่เราก็ จะจำหน่ายนะครับในส่วนของรถยนต์มือสองนะครับเป็นรถยนต์ครอบครัวเป็นหลักนะครับผม รถ Toyota Alphard Vellfire นะครับผม Hyundai H1 นะครับผม แล้วก็อีกมากมายนะครับผมที่ได้นำมานะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ชมกันเลือกซื้อกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในส่วนของผลงานนะครับ